สวัสดีครับพบกับผมวายุภักษ์ครับ นักพยากรณ์ไพ่ยิปซีนะครับ ก็มาถึงคิวชาวราศีกรกฎนะครับก็ต้อง ขอฝากผลงานนะครับการ ทำนายนะครับดวง ชะตาราศีนะครับเป็นครั้งแรกผ่าน YouTube นะครับ ในปีพุทธศักราช 2558 นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าชาวราศีกรกฎนั้นดวงชะตาของเขาเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ คนกรกฎนะครับจะเกิดในช่วงวันที่ 15 กรกฎาคมนะครับถึง 16 สิงหาคมนะครับ ต้องบอกเลยว่าชาวราศีกรกฎนั้นเป็นปีแห่งเขาเรียกว่า ปัญหาชีวิตความรักนะครับ เป็นเรื่องของ ความไม่สดใสอะไรบางเดี๋ยวเราไล่เรียงกันไปว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ สำหรับชาวกรกฎนะครับจะเด่นในเรื่องของการงานนะครับ แล้วก็จะมีโอกาสมีคนชวนร่วมหุ้นลงทุนเกิดขึ้นนะครับจะเด่นๆก็อยู่ในช่วงต้นปีนะครับไม่เกินช่วงมีนาโดยเฉพาะช่วงมีนามิถุนาแบบนี้นะครับสามารถลงทุนหรือเปลี่ยนงานใหม่หรือ ไม่ว่าคุณจะวางแผนเดินทางในช่วงนั้นก็ดีทำงานใหม่ก็ดี ทำธุรกิจร่วมหุ้นก็ดีแบบนี้ครับเหมือนจะมีคนใกล้ชิดคนรู้จักมาชี้แนะชี้นำเรื่องของการงานหรือธุรกิจนะครับให้ได้ รู้จักให้ได้ร่วมงานด้วยกันแบบนี้นะครับ ในส่วนของดวงการเงินนะครับชาวกรกฎหามาได้เยอะก็ออกเยอะครับยังไม่เหลือเก็บมีเหตุให้ต้องได้ใช้จ่ายการเงินออกไปนะครับดวงความรักนะครับชาวกรกฎ ต้องบอกเลยว่ากลุ่มคนที่มีอายุตั้งแต่ 34 ถึง 36 นี้ก็ไม่ดี 44 ถึง 46 54 ถึง 56 นะครับดวงจะความรักจะไม่ค่อยเด่นมากแล้วก็มันก็ดึงหลายๆด้านด้วยนะครับภาพใหญ่ๆต้องบอกเลยว่าตั้งแต่เดือนเมษายนนะครับชาวกรกฎนั้น มีภาวะเสี่ยงต่อการโดนโกงโดนหลอกเจอคนไม่จริงใจเจอเรื่องไม่ดีมีเหตุให้วิตกกังวลเศร้าใจจิตตกในเดือนนั้นนะครับแล้วก็มีโอกาสจังหวะการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไม่รู้จะเต็มใจไหมเพราะว่าดูไพ่แล้วรู้สึกเศร้าๆนะครับในช่วงของเดือน พฤษภานะครับจังหวะของการโยกย้ายนั้นอยู่ในช่วงของพฤษภานะครับแล้วก็เดือน กันยาตุลานะครับของครึ่งปีหลังแบบนี้นะครับ ในส่วนด้านความรักนะครับต้นปีเลยนะครับต้องบอกเลยว่าคนโสดมีโอกาสหนึ่งพบเจอคนที่ผ่านการใช้ชีวิตคู่มาพ่อม่าย หรือนะครับ แม่ม่ายเข้ามาชอบในช่วงของมกรากุมภานะครับแต่ด้านความรักนั้นช่วงกุมภาจะโดดเด่นนะครับมีโอกาสเจอคนถูกใจแบบนี้นะแต่นิดนึงต้องดูนิดนึงนะครับว่าถ้าหากคนเข้ามาในช่วงของมกรานะครับบางทีอาจจะเป็นคนที่มีแฟนอยู่แล้วเพราะชาวราศีกรกฎปีนี้เสี่ยงต่อปัญหาชีวิตความรักนะครับ รักซ้อนแบบนี้เว้นแต่นะครับคนที่ชอบเพศเดียวกันนะครับก็จะเด่นตั้งแต่ต้นปีเลยคือช่วงมกราเลยแบบนี้นะครับแต่พอเข้าสู่ช่วงเมษาทุกอย่างลงนะครับความรักก็ไม่ค่อยสดใสนะครับดวงการงานนั้นกลับโดดเด่นนะฮะโดดเด่นขึ้นมาในช่วงมีนาแบบนี้นะครับแต่หากคุณจะคิดเปลี่ยนงานย้ายงานช่วงนั้นจะดีนะครับกับช่วงพฤษภานะครับกรกฎาสิงหานะครับแล้วก็บางดวงมีโอกาสโยกย้ายที่อยู่อาศัยนะครับในลักษณะของปัญหามาก่อนแล้วค่อยย้ายแบบนี้นะครับแล้วก็ระวังพึงระวังมิตรสหายนะครับคนปองร้ายมุ่งร้ายนะครับตั้งแต่ช่วงเมษา มิถุนาพฤศจิกาธันวาช่วงนี้ไม่เด่นนะครับแต่ถ้าหากคุณคิดจะเปลี่ยนงานย้ายงานเหมือนตามที่ผมบอกครับจะโดดเด่นตั้งแต่กุมภามีนามิถุนานะครับพฤศจิกาธันวาแบบนี้หากร่วมหุ้นทำธุรกิจหรือมีคนชวนทำงานเพิ่มก็จะไปโดดเด่นอยู่ในช่วงตั้งแต่ต้นปีถึงมีนาแล้วก็ช่วงมีนาอีกทีนึงไม่ใช่มิถุนาแล้วก็พฤศจิกาธันวานะครับความรักนั้นจะสดใสแค่ถึงเดือน3เข้าสู่ เมษาก็ดวงความรักเริ่มมีปัญหาแล้วครับขอให้ประคับประคองกันไปนะครับ ส่วนคนที่มีปัญหามาก่อนหน้านี้ในด้านความรักนั้นก็ยังไม่สดใสครับเพราะว่า มันจะเป็นสภาวะรักจริงรักหลอกรักจริงรักหลอกอยู่แบบนี้นะครับจนถึงสิ้นปี 2558 เลยส่วนคนปองร้ายนั้นระวังช่วงมิถุนายนนะครับกับช่วงพฤศจิกาธันวาช่วงนี้จะติดขัดทำอะไรก็ติดขัดนะครับช่วงพฤศจิกาธันวานั้นไปโดดเด่นสำหรับกลุ่มคนที่มีสายงานด้านนี้ครับ วิศวกรนะครับตำรวจทหารแบบนี้นะครับคน ทำโลจิสติกนะครับพวกแอร์โฮสเตสพวกเดินทางบ่อยๆกลุ่มเดินทางบ่อยๆจะดีกับกลุ่มงานกลางคืนคนกรกฎนั้นน่ะดีนะครับ พวกที่เป็นนักแสดงนะครับ ทำนวดนะสปาอาบอบนวดร้านคาราโอเกะผับบาร์ร้านเหล้าดาราคนเขียนบทละครแต่งกวีอันนี้โดดเด่นนะครับกับพวกที่เดินทางบ่อยๆทำงานต้องมีการติดต่อประสานงานบ่อยๆเนี่ยถือว่าจะโดดเด่นของปีพุทธศักราช 2558 ส่วนเรื่องส่วนตัวนั้นต้องบอกเลยว่าความรักชีวิตส่วนตัวความวิตกกังวลจะเล่นงานตั้งแต่เดือน 4 เดือน 4 จะตกอีกทีนึงก็คือช่วงกรกฎาคมสิงหาแบบนี้นะครับต้องขอให้ชาวราศีกรกฎนั้นมันทำบุญนะครับตัดเคราะห์กรรมเพราะว่าสิ่งที่เป็นอุปสรรคของคุณนั้นคือ กรรมเก่าในเรื่องของชีวิตความรักส่งผลให้ความรักของคุณนั้นยังไม่สดใสครับ จนถึงสิ้นปีเลยซึ่งบ่อเกิดกำเนิดจะอยู่ในช่วงของเมษายนนะครับต้องขอจบไปสำหรับคนที่เกิดในราศีกรกฎเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ